แม่ทัพภาคสองลั่น ทหารไทยไม่ถอยแม้แต่นิ้วเดียว นี่คือเรื่องจริงที่ชายแดน สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะกำลังสงสัยและจับตามอง นั่นก็คือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะเรื่องของการประชุมสำคัญมาก ๆ ที่เรียกว่า จี บี ซี หรือคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชา ซึ่งจัดขึ้นที่มาเลเซียครับ
การประชุม จี บี ซี นี่คืออะไรคะ แล้วมันสำคัญยังไงกับบ้านเรา
จี บี ซี ย่อมาจาก General Border Committee ครับ คือกลไกทวิภาคีระดับบริหาร ที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศเข้าร่วมเป็นประธานเลยนะครับ ถือเป็นการประชุมใหญ่เพื่อหาทางออกและข้อตกลงร่วมกันในเรื่องชายแดนครับ การประชุมครั้งนี้เริ่มเตรียมการกันตั้งแต่เย็นวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีคณะผู้แทนจากไทยและกัมพูชา มาร่วมประชุมฝ่ายเลขาธิการกันก่อนตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง หก สิงหาคมครับ ส่วนการประชุมระดับรัฐมนตรีตัวจริงเสียงจริงเนี่ยจะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด สิงหาคมครับ
แสดงว่าเป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ นะคะ แล้วฝ่ายไทยใครเป็นตัวแทนคะ
ฝ่ายไทยนำโดยพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ ท่านรักษาการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ส่วนฝ่ายกัมพูชานำโดยพลเอกเตีย สเรหา ท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาครับ จะเห็นได้ว่าเป็นการประชุมระดับสูงของทั้งสองฝ่ายเลยนะเนี่ย
แล้วการประชุมครั้งนี้เขาคุยเรื่องอะไรกันเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ เพราะช่วงนี้เราก็กังวลเรื่องสถานการณ์ชายแดนกันอยู่เหมือนกัน
ตรงนี้พลโทบุญสินกลางแม่ทัพภาคที่สองท่านได้ให้ข้อมูลไว้ครับ ท่านบอกว่าตอนนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดว่าคุยเรื่องอะไรกันแน่ แต่ท่านก็คาดหวังว่าผลการประชุมจะออกมาดีที่สุด หาข้อตกลงร่วมกันให้ได้เพื่อความสงบสุขของทั้งสองฝ่ายครับ
แล้วความกังวลเรื่องความตึงเครียดที่อาจจะเกิดขึ้นหลังวันที่ เจ็ด สิงหาล่ะคะพลโทบุญสินท่านมีความเห็นว่ายังไงบ้างคะ
ท่านบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของผู้ใหญ่ทั้งสองประเทศครับ ถ้าตกลงกันได้ยอมรับเงื่อนไขซึ่งกันและกัน เรื่องมันก็จะจบง่าย แต่ตอนนี้ก็ยังคาดเดาอะไรไม่ได้ว่าจะออกมาในทิศทางไหน
ฟังดูแล้วก็มีความไม่แน่นอนอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วประเด็นสำคัญที่หลายคนจับตาคือเรื่องการถอยกำลังพลตามแนวชายแดนทางกองทัพมีท่าทีอย่างไรบ้างคะ
นี่แหละครับคือประเด็นร้อนที่หลายคนอยากรู้พลโทบุญสินท่านยืนยันหนักแน่นเลยครับว่ากองทัพไม่ถอย เพราะเรารุกในเขตพื้นที่อธิปไตยของเราคำว่ารุกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการรุกรานใครนะครับ แต่เป็นการยืนยันว่าเราปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ของเราอย่างแข็งขัน เพื่อปกป้องอธิปไตยของเราครับ นี่คือคำยืนยันที่ชัดเจนมากๆจากแม่ทัพภาคที่สองเลยนะเนี่ย
ฟังแล้วก็สบายใจขึ้นเยอะเลยนะคะ ที่กองทัพเรายืนยันในจุดยืนที่ชัดเจนแบบนี้ แล้วเรื่องการดูแลชายแดนปกติเป็นยังไงบ้างคะ มีปัญหาอะไรที่ต้องเจอเป็นพิเศษไหมคะ
ท่านบอกว่ากองทัพของทั้งสองประเทศเนี่ยปฏิบัติตามข้อตกลงการหยุดยิงที่รัฐบาลเคยคุยกันไว้ เพื่อรักษาสันติสุขบริเวณชายแดนครับ คือต่างฝ่ายต่างพยายามทำให้ดีที่สุด แต่ท่านก็ยอมรับว่ามีปัญหาเรื่องโดรนไม่ทราบฝ่ายที่เข้ามาบินในพื้นที่
โดรนไม่ทราบฝ่ายนี่น่ากังวลนะคะ มันเข้ามาทำอะไรเหรอคะ
พลโทบุญสินท่านให้ข้อมูลว่าบางครั้งเนี่ยโดรนพวกนี้ไม่ได้หวังผลอะไรมากครับ แค่ต้องการก่อกวนเฉยๆ แต่ถึงอย่างนั้นทางกองทัพภาคที่สองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ได้บูรณาการกับหน่วยงานทุกภาคส่วนเพื่อแก้ไขปัญหานี้ในพื้นที่ และท่านก็ยืนยันว่าตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นมากแล้วครับ นอกจากเรื่องโดรนแล้วท่านยังพูดถึงการติดตามกลุ่มบุคคลที่ทำตัวเป็นสายลับและไส้ศึกอีกด้วยนะครับ
มีเรื่องสายลับไส้ศึกด้วยเหรอคะ ฟังดูเหมือนในหนังเลยนะคะเนี่ย แล้วทางกองทัพภาคที่สองเขาจัดการกับเรื่องพวกนี้ยังไงบ้างคะ
ท่านไม่ได้ลงรายละเอียดวิธีการจัดการนะครับ แต่การที่ท่านเอ่ยถึงก็แสดงว่าทางกองทัพได้เฝ้าระวังและดำเนินการอยู่ เพื่อความปลอดภัยของประเทศและประชาชนครับ การดูแลชายแดนมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ มีทั้งเรื่องการเจรจา การรักษาข้อตกลง การเผชิญหน้ากับปัญหาเฉพาะหน้าอย่างโดรน หรือแม้แต่เรื่องของการข่าวกรองในพื้นที่
ใช่เลยค่ะ ฟังแล้วรู้สึกว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ชายแดนเป็นอะไรที่หนักและต้องใช้ความร่วมมือจากหลายฝ่ายจริง ๆ
ถูกต้องเลยครับ ทางคณะกองเลขาธิการ จี บี ซี ฝ่ายไทย ที่เดินทางไปมาเลเซียล่วงหน้า ก็ประกอบไปด้วยผู้แทนจากหลายหน่วยงานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรมกิจการทหารชายแดน ผู้แทนจากกระทรวงการต่างประเทศ ผู้แทนจากสมช ผู้แทนจากกระทรวงกลาโหม ผู้แทนจากกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปจนถึงผู้ช่วยทูตทหารของเราที่ประจำอยู่ที่กรุงพนมเปญเลยทีเดียวครับนี่แสดงให้เห็นถึงความพยายามและความร่วมมืออย่างเต็มที่ของประเทศไทยในการแก้ไขปัญหาและรักษาความสงบเรียบร้อยชายแดนครับ
ค่ะนี่แหละค่ะ คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนและการประชุม จี บี ซี ที่เรานำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ
ใช่ครับ แม้จะมีความท้าทายอยู่บ้าง แต่เห็นได้ชัดว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาความสงบสุขและปกป้องอธิปไตยของเราครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารต่อไป
เราสองคนพันและมิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ